สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับก็มีรถตู้มาชี้เป้ากันนะครับนะวันนี้เป็น โตโยต้านะครับนะเป็นหัวจรวดครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นตัว ห้า แอล นะครับนะ อ่าเป็น ดีเซลนะครับคันนี้ สามพัน ซีซีครับรถเป็นรถปี สองพันสี่ นะ คันนี้ภายในนี่ทำเป็น วี ไอ พี นะครับนะก็ มีจอทีวีพับได้ครับ มีหม้อแปลงอ่าเป็นไฟบ้านได้นะครับนะ ฟิล์มก็เพิ่งติดมาใหม่ครับแบตใหม่ครับนะพร้อมชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยครับนะคันนี้แบตสองลูกครับ ไฟฟ้าทั้งคันครับผม ประตูดูดนะครับนะ เบาะ custom หมุนได้นะคันนี้น่าจะเอามาจากตัวที่เป็นตัว custom หรือเปล่านะครับนะ ก็เบาะหมุนได้นี่ก็จะค่อนข้างหลากหลาย อเนกประสงค์หน่อยครับนี่ ความเป็นแนวนี้นะครับ ก็ยังไง ลองดูรายละเอียดเรื่องเอ่อ อะไรล่ะป้ายทะเบียนด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้รู้สึกจะเป็นป้ายฟ้า เวลาเราไปต่อทะเบียนอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีเบาะให้ครบนะสามแถวนะครับ ก็แต่ในนี้เขาก็บอกว่ามีเบาะครบนะครับสามแถว เป็นเบาะคัสตอมทั้งหมดนะครับนะแต่แต่ในรูปนี้คงคงเอาออกไปนะครับก็ยังไงถ้าสนใจก็ลองอย่าลืมถามถึงเบาะด้วยนะเอามาด้วยนะครับเผื่อ เราจะใส่กลับเหมือนเดิมตอนต่อทะเบียนอะไรประมาณนี้ครับจะได้ไม่วุ่นวายนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มทีหลังนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสนใจก็ติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับใต้คลิปนะครับมุมล่างขวามือจะมีลูกศรชี้ลงครับกดไปตรงนั้นนะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ